ป้าควีนคะลุงคิงคะมีคนอยากดูคุณป้ากับคุณลุงสู้กันเยอะมากๆเลยค่ะช่วยมาสู้กันให้ดูหน่อยได้ไหมคะ โอ้ลุงไม่กล้าสู้กับป้าเขาหรอกนะถ้าเกิดว่าสู้กันไปแล้วก็มีหวังลุงหัวแตกแน่เลย ถูกต้องละถ้ารู้ก็รีบไปซักผ้าถูบ้านซะเนี่ยงานบ้านนี่ไก่กองเต็มไปหมดเลยนะลุงเออจ้าจ้าจะรีบไปแล้วนะ โหมาสู้กันนิดนึงแล้วกันนะคะเพื่อคนดู เออป้าว่าไงแล้วจะสู้หรือเปล่า โอ้ยยังไงฉันก็ชนะอยู่ละสู้ก็ได้ป้าป้างั้นก็รีบไปสู้ให้เสร็จจะได้รีบไปซักผ้าถูบ้านทำงานบ้านที่ไก่กองอีกตั้งเยอะ <laughs> เอาละค่ะสวัสดีทุกคนนะคะกลับมาพบกับจักจั่นจาก Channel We Did It นะคะและวันนี้นะคะจันก็มาจับคู่ไฟนะคะซึ่งเป็นคู่ที่หลายๆคนรอคอยมานานมากๆแล้วนะคะนั่นก็คือการจับคู่ไฟระหว่างป้าควีนและลุงคิงค่ะเย้ ขอกันมาเยอะมากๆนะคะสำหรับคู่นี้วันนี้จับมาให้ดูอย่างสมใจแล้วนะจ๊ะถ้าอย่างนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จันด้วยนะคะ เอาละค่ะถ้าเกิดว่าใครเชียร์ลุงคิงนะคะอย่าลืมรีบไปหาป้ายไฟมาเชียร์ด่วนเลยและถ้าเกิดว่าใครเชียร์ป้าควีนเปลี่ยนเป็นชุดเชียร์ลีดเดอร์มาเชียร์ข้างสนามได้เลยนะคะ โอเคพร้อมจะไปลุยกันหรือยังคะ ไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่าระหว่างป้าควีนและลุงคิงใครจะเป็นฝ่ายชนะนะคะ ซึ่งยกแรกนะคะก็จะเป็นการ พี วี พี นะคะจันจะลองเอาทั้งลุงคิงและป้าควีนที่เป็นเลเวลเดียวกันนั่นก็คือเลเวลสามสิบมาสู้กันดูนะคะโอเคมาดูกันเลยค่ะยกแรกเริ่มได้ ป้าควีนมาแล้วค่ะเปิดฉากยิงก่อนเลยแต่ด้วยความที่ลุงคิงของเรานะคะอึดมากๆเลยยิงยังไงก็เหมือนจะไม่ตายสักที ฮือสงสารป้าควีนจังเลย ก็ได้เห็นกันแล้วนะคะว่า พี วี พี สู้ตัวต่อตัวเนี่ยป้าควีนของเราสู้ไม่ไหวนะคะนั่นก็เพราะว่าลุงคิงของเราเนี่ยมีเลือดเยอะกว่านั่นเองนะคะถึงแม้ว่า damage ของป้าควีนจะสูงกว่าแต่ก็ทานทนความอึดของลุงคิงไม่ไหวยกแรก พี วี พี ลุงคิงของเราชนะไปแบบใสๆเลยค่ะ มาต่อกันที่ด่านที่สองนะคะนั่นก็คือสนาม แคลช ออฟ แคน Stadium นะคะโดยที่จันจะปล่อยลุงคิงเนี่ยลงไปก่อนแบบยังไม่กด ability พลังใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะมาดูกันว่าถ้าไม่ได้กด ability ช่วยลุงคิงลุยเดียวๆเลยไม่มีลูกน้องช่วยเนี่ยจะทำไปได้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ เอาใจช่วยลุงคิงของเรากันด้วยค่ะชูไปไฟนิดนึงเย้ โอ้ทำไปได้แค่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ แล้วฝั่งป้าควีนล่ะคะเป็นยังไงบ้าง ป้าควีนสู้ๆจ้า ป้าควีนถึงแม้ว่าจะเลือดน้อยนะคะแต่ว่านางยิงได้ไกลนะใครถ้าเกิดว่าจะยิงนางได้แล้วก็จะต้องมีรัศมีการยิงที่ค่อนข้างไกลนิดนึงนะคะเหมือนป้าควีนจะได้เปรียบหรือเปล่านะ อือหือ น่าสงสารอีกแล้ว ยืนงงเด้งงเด้ไปเลย ทำได้ไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากันเลยค่ะ ถึงป้าควีนนะคะจะมีเลือดน้อยกว่า แต่ด้วยความที่นางยิงได้ไกลนะคะ ก็เลยทำเปอร์เซ็นต์ไปได้เทียบเท่ากับลุงคิงของเราเลยนะคะ ในยกนี้เสมอกันจ้า เอาละค่ะ ไปต่อกันที่ยกต่อไปนะคะ ยกนี้นะคะ เดี๋ยวจันจะรอโอกาสนะคะ แล้วก็จะคอยกด ability พลังช่วยด้วยนะคะ มาดูกันว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหน ทำไปได้ถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันจ้า เย้ มาดูฝั่งป้าควีนกันบ้างดีกว่านะคะ ถ้าป้าควีนได้เสกลูกน้องขึ้นมาช่วยเนี่ย จะทำให้ได้เปอร์เซ็นต์เยอะขึ้นมากแค่ไหนนะ เอ้าป้าควีน ทำไมถึงออกไปนอกรั้วอย่างนั้นล่ะ เฮ้ย แบบนี้ก็ตายเร็วอะสิ ทำไปได้แค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองค่ะ เอาละค่ะ รอบนี้พิเศษนิดนึงเนาะ จันจะส่งตัวช่วยลงไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ได้ส่งตัวช่วยเป็นทหารอะไรอย่างอื่นเนาะ ส่งแค่ healer หรือว่านางฟ้าลงไปช่วยเท่านั้นนะคะ มาดูกันว่าเวลาที่คิงควีนของเราเป็นอมตะเนี่ย จะทำไปได้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ข้อเสียของลุงคิงของเรานะคะ ก็คือกว่าจะทำลายอะไรได้เนี่ย ต้องวิ่งไปประชิดอาวุธอันนั้นก่อนนะคะ ไม่สามารถยิงระยะไกลได้แบบป้าควีนเนาะ ดังนั้นนางฟ้าก็เลยถูกสอยร่วงไปตั้งหลายตัวเหมือนกันนะคะ ก็เลยทำไปได้ทั้งหมด สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะ เย้ มาดูป้าควีนมั่งดีกว่านะคะ ป้าควีนเหมือนจะน่าได้เปรียบหรือเปล่าคะ ถ้าเกิดว่านางไม่มัวไปยิงรั้วแล้วก็น่าจะได้เปอร์เซ็นต์สูงเลยทีเดียวนะคะ เอาละนั่นไงล่ะ พูดยังไม่ทันขาดคำ ก็ไปยิงรั้วเล่นซะแล้ว เฮ้อ เอาสู้ๆหน่อยป้าควีนสู้หน่อยจ้า แพ้มาหลายยกแล้วต้องรีบตีตื้นกลับมาชนะให้ได้นะคะ เอาละค่ะ รอบนี้สวยงามเลยทีเดียวพลิกกลับมาชนะได้แล้วนะคะ ทำได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เย้ เมื่อสักครู่นะคะ จันปล่อยในด้านที่มีอาวุธนะ ก็เลยเปรียบเทียบยากนิดนึงนะคะว่า damage เนี่ยมันจะมากน้อยแค่ไหนนะคะ ดังนั้นรอบนี้จันจะลองปล่อยในฝั่งที่ไม่มีอาวุธอะไรเลย มีแต่สิ่งก่อสร้างทั่วๆไปนะคะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ลุงคิง สู้ๆ โอ้โห แม้ว่าจะโดนอาวุธยิงยังไง ลุงคิงก็ยังพริ้วนะคะ แล้วก็ทำไปได้ถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะ ทีนี้มาดูป้าควีนกันบ้างนะคะ โอ้ยตายแล้วป้าควีนโดนยิงเอาสิ แย่แน่เลยค่ะแบบนี้ อือ เฮ้ย ชีวิตมันเศร้าอะไรขนาดนี้เนี่ยป้าควีน น่าสงสารจริงๆ ก็เลยทำไปได้แค่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีนางฟ้าล่ะคะ มีนางฟ้ามาช่วยลุงคิงจะได้กี่เปอร์เซ็นต์กันเอ่ย ฝั่งลุงคิงนะคะทำไปได้ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ จ้า โอเค ทีนี้มาดูฝั่งป้าควีนกันบ้างดีกว่านะคะ แม้พอป้าควีนได้นางฟ้าเข้ามาช่วยนะคะ เป็นอมตะปุ๊บเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ ตอนนี้ไม่ว่าอาวุธจะยิงนางยังไง นางก็ไม่หวั่นเลยทีเดียวนะคะ ตั้งหน้าตั้งตา ยิงสิ่งก่อสร้างอื่นๆอย่างสนุกสนานเลยทีเดียวนะคะ โอ้โห นอกจากจะสามารถทำลายสิ่งก่อสร้างแถวนั้นได้หมดแล้ว ยังเดินต่อไปทำลายอาวุธได้อีกนะคะ ทำไปได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว วู้ ดูเหมือนว่าป้าควีนถ้าเกิดว่ามีนางฟ้ามาช่วยเนี่ย จะค่อนข้างได้เปรียบมากเลยทีเดียวนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูถ้าเกิดในสถานการณ์จริงๆ เวลาที่เอาไปบุกบ้านของคู่ต่อสู้จริงๆ มาดูกันว่าในสถานการณ์จริงจะทำได้กี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดว่าใช้คิงเดียวๆนะคะ เนื่องจากลุงคิงไม่สามารถที่จะยิงข้ามรั้วไปได้นะคะ ต้องมาเสียเวลาฟันรั้ว ก็เลยทำไปได้แค่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ จ้า มาเชียร์ฝั่งป้าควีนกันค่ะ ป้าควีนเป็นยังไงบ้างเอ่ย ป้าควีนโดนอาวุธรุมขนาดนี้แต่นางก็ยังไม่หวั่นนะคะ แล้วนางก็ยิงข้ามรั้วไปได้แบบชิวๆสบายๆเลยนะคะ ทำไปได้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เย้ เอาละค่ะ ทีนี้มาดูผลสรุปกันนิดนึงแล้วกันนะคะ แข่งกันไปทั้งหมด เจ็ด รอบด้วยกันนะคะ รอบ พี วี พี นะคะ คิงชนะไปแบบง่ายดายเลยทีเดียวนะคะ ในรอบที่สองนะคะ แข่งในสนาม แคลช ออฟ แคน Stadium แบบเดินเดี่ยวนะคะ ไม่บูตพลังขึ้นมาช่วยเลย เสมอกันไปที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ รอบที่สามนะคะ ให้กดบูตพลังขึ้นมาช่วย คิงเป็นฝ่ายชนะไป ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ รอบที่สี่นะคะ ให้ใช้นางฟ้าช่วยเดินนะคะ คิงทำไปได้ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ควีนทำไปได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นรอบนี้ควีนชนะนะคะ รอบที่ห้านะคะ ให้เดินทุบสิ่งก่อสร้างที่ไม่ใช่อาวุธนะคะ และไม่มีนางฟ้าช่วยด้วยนะ คิงทำได้ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อควีน สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คิงชนะไปอีกรอบหนึ่งนะคะ รอบที่หกนะคะ ทุบของที่ไม่ใช่อาวุธ แต่ว่ามีนางฟ้าช่วยนะคะ ป้าควีนของเราชนะไปด้วยเปอร์เซ็นต์ หกสิบ ต่อ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ และรอบที่เจ็ดนะคะ ให้ลองไปตีสนามจริงดูนะคะ คิงทำไปได้ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ควีนทำไปได้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สรุปแล้วแข่งกัน เจ็ด รอบ ผลัดกันชนะ สาม ครั้ง แพ้กัน สาม ครั้ง และเสมอกัน หนึ่ง ครั้ง เท่ากับว่าผลออกมาคือเสมอค่ะ เย้ เอาละค่ะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะได้รับความสนุกสนานกันอย่างเต็มที่สำหรับคลิปนี้นะคะ แต่นอกเหนือจากความสนุกแล้วนะคะ มีความรู้ที่แทรกอยู่ด้วย นั่นก็คือทำให้เราได้รู้ว่า ถ้าเกิดว่าป้าควีนของเรามีนางฟ้าคอยช่วยเนี่ย นางจะชนะเสมอเลยนะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ ยังไม่เคยฝึกใช้ Queen Walk แล้วก็ลองฝึกได้เลยนะคะ ค่อนข้างที่จะให้ผลดีเลยทีเดียว แต่ว่าจันว่านะคะ จะให้ดีที่สุด ทั้งป้าควีนและลุงคิงก็ควรจะไปด้วยกันนั่นแหละค่ะ เมื่อเขาไปด้วยกันแล้วนะคะ แค่สองคนก็ทำลายได้ถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เกือบราบคาบเลยทีเดียวนะคะ เอาละค่ะ หวังว่าคงจะสมใจสำหรับทุกๆคนที่รอคอยการจับคู่ไฟระหว่างป้าควีนและลุงคิงแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่แวะมารับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้จันด้วยนะคะ อ้อ จันมีอีกช anel หนึ่งเอาไว้ stream เกมอื่นๆ อย่าลืมคลิกเพื่อไปกดติดตามไว้ เวลาที่จันไป stream จะได้เข้าไปพูดคุยกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ